เคมีคิ้วคิ้วกับครูเอกลับมาแล้วค่ะ podcast วิชาเคมีที่จะทำให้เรื่องของเคมีที่ว่าเป็นเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องที่ง่ายๆคิ้วๆไปกับครูเอค่ะวันนี้เรามีเรื่องที่จะร่วมพูดคุยกันพวกเรารู้จักไนลอนไหมคะไนลอนเขามีหลายชื่อหลายสกุลมากๆเลยการที่เขาจะตั้งชื่อไนลอนเขาตั้งชื่อได้ยังไงทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้พวกเราเคยสงสัยกันไหม ถ้าสงสัยวันนี้ครูเอจะพาไปไขข้อข้องใจว่าทำไมไนลอนต้องมีตัวเลขที่แตกต่างกันแล้วการจะตั้งชื่อไนลอนเราสังเกตจากอะไรวันนี้เราจะไปทายรหัสลับของตระกูลไนลอนกันค่ะการที่จะเกิดเป็นไนลอนได้นั้นเขาเกิดจากมอนอเมอร์2ตัวตัวแรกครูเอขอให้เป็นคุณแม่ตัวที่2ครูเอขอให้เป็นคุณพ่อ ซึ่งคุณแม่ของไนลอนมีชื่อว่าไดเอมีนส่วนคุณพ่อค่ะมีชื่อว่าไดแอซิดค่ะคุณพ่อกับคุณแม่มาคบกันจากนั้นแต่งงานกันแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลายไปเป็นคุณไนลอนแล้วไนลอนออกมาจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะดูที่จำนวนอะตอมคาร์บอนของคุณพ่อและคุณแม่ค่ะครูเอจะยกตัวอย่างให้ฟัง2ชื่อแล้วกันมีไนลอน66กับไนลอน4แล้วก็6ซึ่งเป็นรหัสลับของตระกูลเขาเลยเอาตระกูลแรกก่อนคือไนลอน66ค่ะไนลอน66นี้เกิดจากคุณแม่ซึ่งเป็นไดเอมีนมีคาร์บอน6อะตอม มาเจอกับคุณพ่อคุณพ่อซึ่งเป็นไดแอซิดซึ่งคุณพ่อก็มีคาร์บอน6อะตอมดังนั้นคาร์บอน6จากคุณแม่คาร์บอน6จากคุณพ่อมารวมกันกลายเป็นคุณไนลอนไนลอนจะมีชื่อว่าไนลอน66ค่ะ ต่อไปคุณแม่ซึ่งเป็นไดเอมีนมีคาร์บอน4อะตอมและคุณพ่อซึ่งเป็นไดแอซิดคุณพ่อจะมีคาร์บอนทั้งหมด6อะตอมดังนั้นลูกออกมาค่ะคุณแม่4คุณพ่อ6ลูกออกมาจะเป็นไนลอน4 6นั่นเองนี่คือรหัสลับประจำตระกูลมาจากจำนวนอะตอมของคาร์บอนของคุณแม่กับคุณพ่ออย่าลืมนะคุณแม่เขาคือไดเอมีนคุณพ่อเขาคือไดแอซิดนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องราวของวันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นนักสืบที่เก่งเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราไปสืบรหัสลับทั้งคุณพ่อแล้วก็จากทั้งคุณแม่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็คือมอนอเมอร์ที่ครูเอเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นั่นเองค่ะ สำหรับ EP หน้าเราจะไปสืบเรื่องอะไรกันต่อหรือจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องอะไรกันต่อนั้นแล้วกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมติดตาม podcast เคมีดีๆเคมีคิ้วๆกับครูเอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเอด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใน EP ต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ